นี่แหละครับคือสิ่งที่เราชอบ เข้าป่า มาดูสวนครับ ชมธรรมชาติ โอ้เปนอน ยังอยู่ อืมจันดักปลา อืมน้ำเยอะแล้วครับ เราจะลองดักปลาช่อนดูเนาะ กระท่อมน้อย หม้อเอาไว้ต้ม เลาะดูหน่อไม้ก่อนพี่น้อง เราไม่มีเห็ดให้เลาะแล้วก็เลาะหน่อไม้แหละ เอ้ยเกิดแล้วนี่ นี่ไงหน่อไม้เรา สองหน่อสามหน่อ อืม น่าจะได้อยู่ ไหนนี่ไง อืม แต่ละหน่อทำไมมดขึ้นเนาะ หวานนะ หน่อไม้หวาน มดมาหาน้ำกับหน่อไม้ มีกี่หน่อเนาะทางนี้ อืมนี่สองหน่อ แต่ข้างในครับเอาไม่ได้เลยนู่น แค่นี้ก็สุขใจของคนอยู่ในสวนครับ